นี่ นายพาฉันขึ้นมาทำอะไรบนนี้อ่ะ อย่าบอกนะว่าจะให้ช่วยซ่อมหลังคารั่วฮะ
หลังคาไม่ได้รั่วหรอก หัวใจเราต่างหากที่รั่ว
เล่นอะไรเนี่ย ไหนบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกันไง เราจะมาหยอดกันอีกทำไมอ่ะ
เอาจริงๆเราอยู่นี่กันมาตั้งนาน แต่ไม่เคยขึ้นมาบนนี้เลยนะ
ก็เราหมดแต่ใช้เวลาหมดไปกับการทำแผนที่จะซื้อที่ของคุณคุณเขาไง
แต่ฉันว่ามันหมดไปกับการที่เรานั่งตีกันเองมากกว่า
นายรู้ตัวไหม ว่านายเนี่ยเป็นคนที่กวนตีนมาก
เธอเองก็ไม่เบา ฝีปากนี่ที่หนึ่งเลย ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าเราจะสนิทกันได้ขนาดนี้ แล้วก็ กลายเป็นคู่หูกันด้วย
ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ว่าเราจะไปถึงขั้น ได้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แกล้งเป็นเพื่อนสาวกัน แล้วก็แกล้งเป็นแฟน แกล้งเป็นแฟนกัน
แล้ว เราก็ จุ๊บกัน ด้วยอุบัติเหตุหลายๆครั้งนะ แต่ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นแล้ว
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ฉันไม่อยากให้มันเป็นอุบัติเหตุแล้วอะ อยากให้มันเกิดจากความตั้งใจมากกว่า
นี่ นาย
แตม ฉันชอบเธอนะ เป็นแฟนกันเถอะ
เฮ้ย สวยจัง นี่วันลอยกระทงแล้วเหรอ
สวยว่ะ สวยป่ะไอ้วัน
สวยมากครับคุณที อุ๊ย คุณชายไลน์มาได้เลยคุณที
เป็นไงวะ ไอ้ชายไลน์มาว่าอะไร ชอบปะ ฮะ
ไลน์มาว่า ไอสัตว์ ผิดคิวกูยังไม่จูบ
อ้าว
ผมบอกแล้วไงคุณทีว่าให้รอสัญญาณก่อน แล้วเนี่ยมันจะเหลือพอใช้ตอนเขาจูบไหมครับเนี่ย
กูจะไปรู้ได้ไงเรางั้นจุดแม่งให้หมดเลยไหมล่ะ
อย่าพึ่งครับผมว่ารอสัญญาณก่อนดีกว่าเฮ้ยแป๊บนึงคุณชายไลน์มาอีกแล้ว เฮ้ยตอนนี้เอาเลยครับมา
จุดอันไหนอ่ะ
อันนี้เลยครับเนี่ยอันนี้ใหญ่ดีไป
อ้าวหมดซะแล้ว กำลังสวยเลยอะเนาะ
ใช่มันเนี่ย
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง